สวัสดีครับผมวรกิจมิธิครับ ผู้สื่อข่าวจากจังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาทำข่าว การเดินวิ่งวิบาก นะครับจัดขึ้นโดย อบจลำพูน นะครับ จุดเริ่มสตาร์ท นี่ครับจาก องค์การบริหารส่วนตำบลปากภูนะครับจะจัดขึ้นตรงนี้นะครับ ตอนนี้กำลังก็ นักวิ่งมาจาก ทั่วสารทิศนะครับมาจากหลายจังหวัดด้วยกันนะครับ อย่างเช่นลำพูนเชียงใหม่เจ้าบ้านลำปางแม่ฮ่องสอนเชียงรายและอีกหลายที่ด้วยกันนะครับ เป็นพันคนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข่าวกัน องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา ลำพูน วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ น องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างกระแสการท่องเที่ยว เชื่อมโยงกับการออกกำลังกายและกีฬา ตลอดจนกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ ผ่านการดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้งในและนอกจังหวัดเข้ามาร่วมกิจกรรม ภายในงานมีกิจกรรมหลากหลาย อาทิการแข่งขันกีฬาเดิน วิ่งเพื่อสุขภาพ การแข่งขันจักรยานท่องเที่ยว เส้นทางการท่องเที่ยวเชื่อมโยงวัฒนธรรม วิถีชีวิตและสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดลำพูน รวมทั้งการจัดแสดงสินค้าโอท็อป และอาหารพื้นเมืองเพื่อสร้างรายได้ ให้แก่ชุมชน นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากหน่วยภาครัฐ หน่วยงานต่างๆ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ร่วมกันจัดกิจกรรมอย่างคึกคัก โดยมีนักท่องเที่ยว และประชาชนทั่วไปให้ความสนใจจำนวนมาก ทั้งนอกและในจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน มุ่งหวังให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เป็นการยกระดับลำพูนให้เป็น เมืองท่องเที่ยวเชิงกีฬา สร้างสุขภาพที่ดีให้กับประชาชน ควบคู่กับการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ครับ ใครบอกไว้รถปิ๊กมีเด้อ พอดีผมเป็นผู้สื่อข่าวนะครับจากจังหวัดลำพูนนะครับ อยากอยากจะถามถึงการจำมาวิ่งครั้งนี้นะครับนี่มามาได้กี่ครั้งละ
มาครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกใช่ไหมแต่ปกติจะ
ค่ะ ค่ะที่สีส้มๆเลยค่ะ
หยุดพักนะครับก็ฉีดฉีดสเปรย์กันอาจจะมีการปวดเมื่อยปวดอะไรกันมั่งกล้ามเนื้อนะครับ ไปไม่ไหวเจ็บป่วยไหมนี่ครับเดี๋ยวรถโรงพยาบาลมารับ นี่ครับสองคนนี่รอรออยู่เนี่ยรถโรงพยาบาลมา ครับโชคดีครับ สู้ๆครับ ครับนี่ก็เป็นช่วงของ เข้าเส้นชัยก็เป็นช่วงของขาลงกันแล้วนะครับตอนนี้นะครับขากลับกันนะครับ สวัสดีครับ ครับขณะนี้ก็การแข่งขัน นับในช่วงนักวิ่งขาขึ้นก็คงจะหมดละ แต่นี่คือรอในช่วงของขาลง ผมพยายามติดตามสถานการณ์อยู่นะครับ เริ่มลงกันบ้าง แล้วนี่ครับทางซ้ายแล้วครับนี่ครับฝนก็กำลังตกเลยนะครับ สู้ๆครับสู้ๆนะครับทีมข่าวแล้วก็
ที่สามค่ะวงสาม ดับที่สาม
ครับก็สิ้นสุดนะครับการแข่งขันครับ วรกิจมหิทธิ วิชิตชัยชนะศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ Northern News เชียงใหม่ รายงาน